อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อยู่กับพี่อาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Plant versus Zombie อี พี ที่เอ่อแปดแล้วนะคะ โอเค หลังจากที่เราเล่นมาจนถึงด่านสระว่ายน้ำตอนกลางคืนแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงด่านหลังคาแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็ใกล้จะถึงบอสกันเต็มทีแล้วนะคะ นี่ เร็วสิบนะคะ บอสขี่ เอ่อ ซอมบี้ขี่ ซอมบี้เครื่องกล เอ้ย ซอมบี้หุ่นยนต์ เออ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันเรื่องที่สองเลยนะคะ ตอนด่านกลางคืนสระว่ายน้ำค่ะ ไปเลย โอเคค่ะ มาต่อกันเลยเมื่อกี้โฆษณาขึ้นค่ะ โอเค แล้วตอนนี้จะมีซอมบี้ถือกล่องดนตรีแล้วก็ซอมบี้ใส่ชุดเล่นบาสใช่ปะ โอเค แล้วก็ซอมบี้เป็ด ไม่น่าจะมีอะไรยากค่ะรอบนี้ เอาพืชตระกูลเห็ดไป เอานี่ไม่เอาไปด้วย เราจะเอาพืชตระกูลเห็ดไปนะคะ เอ่อ แล้วก็เอา เอาตัวนี้ไปด้วยนะคะ ซอมบี้ว่ายน้ำไม่มาเนาะ โอเค เอาบัวบัวไปด้วยค่ะทุกคน อืม เชอรี่บอมไปด้วยไหม เอ้ย เอานี้ไปดีกว่า แล้วก็เอาตัวนี้ไปด้วย พืชใหม่นะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง โอเค ไปเลย อุ้ย หมอก โอ้ รอบนี้มาลึกมาก อ่ะ ไม่มีอะไรค่ะทุกคน ก็วางมาไว้เหมือนเดิมนะคะ ขอตั้งหน่อยค่ะ เร็วๆ ขอตั้งหน่อย เออ เออ พี่ยามเห็นว่ามันมีทางตอนสองหัวในรถในช็อปซื้อของเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันนะคะ เล่นรอบนี้ก่อนเนาะ ไปดูกันนะคะ พี่ยามก็ยังไม่ค่อยไปดูเลย ตั้ง <laughs> แต่ตอนที่ซื้อเออ อีการ์ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อีการ์ดต้นไม้อ่ะ เออ อืม ก็ยังไม่ไปดูเลย เดี๋ยวเราเล่นรอบนี้เราจะไปดูกันนะคะ โอเค อย่างตัวนี้มันทำอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดวางแล้วมันจะเห็น อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจละ ถ้าเกิดวางเราก็จะเห็นพื้นที่ในหมอกนะคะ หมอกก็จะจางลงเหมือนเป็นไฟส่องสว่างอะไรแบบนี้ ให้ดีนะ โอเค เอารอบนี้ซอมบี้มาสองรอบนะคะทุกคน ซอมบี้ถือธงค่ะทุกคน อ่ะ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะเพิ่งตื่นนอนก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ อ๋อทุกคนไม่มีคลิปลงแก อ่ะ อ่ะไหนเพิ่มความสว่างนิดนึงนะคะ โอเค พอได้อยู่นะ ไม่ซอมบี้หัวกลวยมาแล้ว ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ เฮ้ยชอบดนตรีเกมนี้มากเลยอะคลาสสิกสุดๆอุ้ยได้หรือเปล่าข้างบนเอาได้อยู่ ซอมบี้น้ำไม่มาใช่ปะ โอเค ขอเก็บเงินแป๊บนึงนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆขอสองแถวก็แล้วกันค่ะตะวันนะคะตอนนี้ขาดแคลนเงินมาก Oh my god อะ ไหนอุ้ยซอมบี้ทางน้ำมาแล้วอ่ะ อ้าวอ๋อ <laughs> ดูผิด อ่า ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคไปได้อยู่นะ อุ้ยมาแล้วกล่องดนตรีซอมบี้ดนตรีมาละ ตรงไหนข้างบนเหรออุ้ยแกมันจะระเบิดนะเนี่ยอีซอมบี้ตัวนี้น่าเกลียดมาก ตายเฉยไม่ต้องระเบิดด้วยนะเอ้ยนี่มันตายพอดี อ๋อถ้าเกิดมันตายก่อนที่มันจะระเบิดก็คือไม่เป็นไรใช่ปะอุ้ยดีดีดี โอเคทำตัวได้สองแถวครบนะฮะต้องเรียงให้สวยงามนิดนึง โอเค เพิ่มความสว่างสิ มาตอนไหนมาข้างล่างเหรอ นี่แน่ อ่า อุ้ยระเบิดตุ้มตาม เหมือนระเบิดเวลาทุกคน มาเลยค่ะซอมบี้หัวกลวย ในน้ำใช่ไหมโอ้มาเลยจ้า โอเค เรามีไฟแล้วนะคะเทียนไม่ใช่ดิ เป็นไฟทุกคน เฮ้ยป้องไฟค่ะ ถ้ามันยิงไม่โดนอะแกตรงนี้มันต้อง ระยะไม่ถึงว่ะ อืม อุ้ยไม่ เอือ หมอกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยซื้อก็ได้ โอเค แล้วก็เอาตรงนี้ออก แบบนี้ เออ นี่ ถึงจะมองเห็นได้ เออ ดี ตังค์ด้วยลืม ลืมเก็บตังค์ตลอดเลย ตาลายทุกคน มาข้างบนอีกแล้ว อีกตัวนี้ ยังไง ยังไง ระเบิดอีกแน่กู โอ้ย โอ้ย นึกว่าจะระเบิด โห ยาวนานมาก ยาวนานมาก หลังๆมานี่ก็จะมีซอมบี้มาเยอะขึ้น เกมก็จะยืดยื้อขึ้นต่อด่านนะคะ แล้วก็คลิปก็จะยาวขึ้น เพิ่งสังเกตว่าคลิปเกือบหนึ่งชั่วโมงได้อะแก อุ้ยซอมซอมบี้น้ำมาเต็มเลยทำไมเนี่ย มีเชอรี่บอมตายตาย อ่ะ อ่า ตรงนี้แจกันไปแล้ว เอาไม่ใช่แจกันสิ ไม่ได้นะ <laughs> โคมไฟเออ ส่องแสงสว่าง มาแหละ เฮ้ย อุ้ย ซอมบี้มาแล้วตายห่าแล้ว นี่ไง ต้องกินตรงนี้ก่อน โอเค เออ กลับไป กลับไปที่เจ้ามาเลยนะ ได้ไหมวะ นั่นนะ อ่ะ สองอันไปเลย ยิงมัน ชนะแล้วแหละ อุ้ย yes so อ๋อ ตอนนี้เป็นซอมบี้ อ่า ไม่ใช่ซอมบี้ พืช เอ่อ กระบองเพชรใช่ปะ ใช่แล้วแหละ เออ พูดเองเออเองนะ โอเค ต่อไปจะเป็นซอมบี้ เอ่อ ลูกโป่งนะคะ เราไปดูที่ shop กันก่อนเลยนะคะ นี่ ทางตะวันเรืองแสง เออ ทางตะวันสองหัวนะคะ ตอนนี้มีเงินอยู่หมื่นหนึ่ง โอเค อันนี้ห้าพัน อ่ะ ซื้อค่ะทุกคน ซื้อ อ่ะ ซื้อแหละ อ่ะ ไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเค เลเวลสาม ทางตะวันไปค่ะ แล้วก็นี่ ทางตะวันสองหัว อ่ะ โอเค เหมือนจะเอาไปใส่กับทางตะวันตัวนี้นะ เหมือนชุดนะทุกคน โอเค เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ้าว เอาเปลี่ยนเอาตัวนี้ไปด้วย โอเค perfect ที่สุดเลย อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่มาใช่ไหมซอมบี้เพิ่งมานะ แล้วหรือมามาแล้วทำไมไม่มีอ๋อนี่ ออกมาข้างบนเห็นอยู่นั่นน่ะเห็นอยู่ตาอยู่นั่น ริอาดนะ มากับหมอก มันมากับหมอก แล้วปลูกแถวหนึ่งแล้วก็ปลูกทานตะวันแถวหนึ่งแล้วก็เอาทานตะวันสองหัวใส่ให้มันนะมันก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะ ตายยากจังเลย มาตรงไหน เอามาข้างล่างอ๋อ ใช่ข้างล่างจริงด้วย โอเคขาดแคลนเงินค่ะขอเงินหน่อย โอเคลองซื้อไอ้บัวก่อน โอเค รอบนี้มันจะเป็นซอมบี้รอบเดียวนะมาซอมบี้รอบเดียว ไม่เกรงกลัวหรอกนะคะ เราผ่านได้แน่ๆ แต่รู้สึกว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> อีหมอกนี่ก็แบบคืบคลานมาลึกเรื่อยๆลึกเรื่อยๆ นี่ไงเดี๋ยวลองใส่ดูกันนี่ มันอัปเกรดให้ทานตะวันกลายเป็นทานตะวันสองหัว แล้วก็ได้เหรียญสองเหรียญนะทุกคน นี่ นี่เห็นไหม การเงินก็จะคล่องตัวขึ้นนะคะ โอเคติดไฟซะหน่อย อุ้ย ไม่ ซอมบี้นั้นมาแล้วว่าทำไงดี เดี๋ยวเพิ่งนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ เอาทำยังไงอะแก เอออุ้ยมันก็ได้เหรอ มีความอ้าว แตกเลยอ่ะเพิ่งจะซื้อทางตอนสองหัวไปนะ แก ลายอ่ะอีห่า แตกเลย อ๋อไม่เป็นไร เราไม่รู้ไง โอเคเราปลูกทางต้นต้นเยอะๆเลย กูเดาเอาไม่นานเท่าไหร่พอได้อยู่ ไฟสักหน่อยสิ อุ๊ย Oh my god อ๋อได้อยู่ นึกว่าจะวางแล้วตายเลย ทางนี้ได้นะ ร้อยยี่สิบห้าบาท ทำให้เราไทยกันมาแล้ว เก็บเงินซื้อก่อน ดูว่ามันมาตรงไหน พูดตะวันเท่ทางต่อไม่ใช่ทางตะวันสิ กระบองเพชรเท่นะเนี่ย ได้ มาตรงไหนเลยจ้า ซอมบี้ขี่ลูกโป่ง อุ้ย มาตรงนี้พอดีเลย เออ เป๊ะ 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 เป๊ะมาก เพอร์เฟกต์มาก ป้องกันไว้เดี๋ยวไฟดับ โอ้ยแกมาข้างล่างแก แกอย่าเพิ่ง ใจเย็น ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะ ใจเย็นๆนะ อย่ารีบนะ อย่ารีบนะ โอเค ฉันว่าฉันแตกแล้วแหละ ดูจากทรงนะ ไม่ ฉันจะไม่ยอม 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 อย่าเลย แตกแน่ๆ แตกแน่ๆ ทุกคน โอ๊ยไม่ ฉันจะแทนไม่ได้ เออ ไม่ เงินเร็วๆ วางทุกอย่าง สกัดกั้น ตาย โอ๊ย รอบนี้แตกสองเลยอ่ะ อ้าว โอเค ฉันโดนแดกสมองค่ะ <gasps> มันเข้าไปในบ้านแล้ว เออ ในน้ำอ่ะแกมันอันตรายมากที่น้ำต้องเอาบัวไปแล้วรอบนี้ อืม มันร้ายจริงๆ พวกนี้เนี่ย โอเค ได้อยู่เนาะ อ่ะ ไป รอบนี้เรา เราไม่เอาทางตอนสองหัวไปแล้วนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เลย นะคะ ก็คือยังไม่หาชนะสักทีนะคะ มันก็จะชนะแล้วแก รู้สึกว่าทางน้ำเราแพ้สองรอบก็คือเราไม่ป้องกันให้ดีนะคะ รอบนี้ฉันจะปกป้องแกเอง แพ้แล้วแพ้อีกค่ะ แพ้จนหอแล้วแก ในน้ำ โอเค ในน้ำก็ต้องซื้อนะ ฉันบอกเลย ทางตอนสองแถวไปเลยค่ะยั่วๆจุกๆต้องการเงินนะ เอ้ย พูดถึงเงินก็มาเลยนะเราเก็บตังค์นะคะ เก็บตังค์ซื้อมินงมินิเกม อืม สงสัย อี พี น่าจะได้เล่นแค่สองด่านแหละดูจากทรงแล้ว เพราะว่า <laughs> ฉันแพ้ด่านเดิมมาสองรอบแล้วแกคลิปมันจะยาวไปปะเนี่ย เออ ว่าจะตัดออกก็ยังไงยังไงอยู่ เอา เอาให้คนดูว่าเรา เออ เราก็แพ้นะ เราไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้น <laughs> นะ น้องก็จะ โอ๊ย ทำไมพี่กากจังอะไรแบบนี้ ก็เออ ทำไม <laughs> ไม่มีใครเก่งเสมอไปหรอกทุกคน เราต้องเกิดจากการเรียนรู้ของตัวเอง คือไม่ได้ไปดูใครเลย นี่คือแบบว่าเกิดจากการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ ก็คือเล่นเอง เรียนรู้เองนะว่าผิดพลาดตรงไหนนะคะ เออ ฉันก็ดูมีความรู้นิดนึงนะคะ โอเค ได้ไหม หยุดกินได้แล้วไอ้ซอมบี้เลว มาทางน้ำมาเลย โอ้ยมันมาอีกแล้ว มันมาตัวฉันไม่มีเงินอ่ะแกงงมากอีตัวนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงอีก อีกเหรียญนึง ขอเถอะ ทางตะวันขอเถอะ ขอร้อง ขอร้อง มันมีเคาน์เตอร์ไม่ไผ่ติดหัวไม่ได้อย่างนี้ดอก นี่ บริอาดนะ นี่ นี่ รอบนี้ฉันโฟลขึ้น pro player รอบนี้ ในน้ำก็อันตรายอะ ไม้หันตัวนี้มาอีกแล้วอ่ะ ปอกฟองสบู่บูด รอบนี้ต้องชนะเราปะ เดี๋ยวรอบนี้ยังไม่แตกนะเนี่ย รอบนี้ยังไม่แตก รอบนี้ต้องไม่แตกให้ได้ สักแถวก็ยังไม่ ยังไม่แตกตอนนี้คือแบบทุกอย่างยังครบอยู่ <gasps> มา มาตรงไหน อีตัวซอมบี้ลอยลูกโป่งเนี่ย อะไรมาตรงไหนจ๊ะ มาทางน้ำอีกแล้ว รอบนี้ฉันเตรียมมาดีจ้ะ เอ้า วางสิมึง เออ เออ หายไปเลย ฮะ น่ากลัวมาก โอเค รอบนี้ฉันต้องชนะแล้วล่ะแก ดูเป็น pro player มาก อ่ะ หมดแล้วใช่ไหม สองแสงสิ โอ้ยหมดแล้ว เอ้ย เย้ ชนะแล้วในที่สุด โอ้ยแก ชนะแล้วในที่สุดฉัน โอเค อ๋อ ตรงนี้ได้แค่สองด่านนะแก โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทุบไห่กันนะคะทุกคน เออเออเออไม่ใช่สิ อี พี ต่อไปเราจะมาทุบไห่กันนะคะ อี พี เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าน่าจะเลยเวลามานานแล้ว โอเค งั้นยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี ที่เก้าเลยเนาะ โอเค อี พี นี้ บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่